เมื่อกี้นี้ก็จะเป็น อ่า เพลงชาติไทยนะครับผมนะ บรรเลงขึ้นมา โอ้ ทุกคนแบบว่า ลุกขึ้นมายืนเกือบหมดทุกคนนะครับผมนะ โอ้โห นี่ครับผม ป๊าพี่น้อง นะครับ ผู้โดยสารที่ อ่า มารอขึ้นขบวนรถไฟนะครับผมนะ ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผม ตอนนี้ก็ เยอะสุดๆนะครับ นี่ครับ โอ้โห กระเป๋าเดินทางนะครับผม แต่ละคนนะครับ นี่ครับ เยอะจริงๆนะครับผมวันนี้นะครับ นี่ครับผม เขาก็จะต่อคิวกันนะครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับผม เป็น อ่า ชาวจีนนะครับ ที่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับผมนะ โอ้โห มากันเยอะจริงๆครับผม นี่ครับ โอ้โห นี่แหละครับผมนะ เป็นทัวร์ของน้องๆนะครับผม น่าจะเป็นนักศึกษานะครับ เป็นทัวร์น้องๆนักศึกษานะครับผมนะ น่าจะเป็นทัศนศึกษา มาจากต่างประเทศนะครับผม นี่ครับ โอ้โหนะครับผม เป็นทัวร์ทัศนศึกษามาจากต่างประเทศนะครับ ก็จะมีคุณครูนะครับผมนะเป็น คนฝรั่งนะครับผมแล้วก็ คนอะไรนะเขาเรียกทอมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับนี่ครับผม โอ้เยอะจริงๆนะครับ นี่ครับ เป็นทัวร์ของน้องน้องๆนะครับผมนะที่มาทัศนศึกษาที่เมืองไทยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผู้โดยสารนะครับผมนะ รอขึ้นขบวนนะครับ นี่ครับผมก็จะมีที่นั่งอย่างนี้นะครับ จุดเมื่อกี้นี้โอ้โหคนเยอะจริงๆนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหตรงนี้ก็ เริ่มทยอยกันมาต่อคิวแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น ห้าโมงห้าสิบสามนาทีนะครับ ก็จะเป็นประตู บี นะครับผม ทัวร์แต่ว่า กลุ่มนี้ก็จะเป็นทัวร์ ทัศนศึกษาของอ่า น่าจะมาจาก ต่างประเทศนะครับผม เป็นทัวร์ใหญ่นะครับ เป็น ทัวร์ทัศนศึกษาทัวร์ใหญ่ก็จะเป็นน้องๆนะครับผมนะ น้องๆนักเรียนน่าจะเป็นโรงเรียนสอน ภาษาต่างประเทศเพราะว่าจะมีคนจีนแล้วก็ ชาวฝรั่งก็มีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุดฟักคอยนะครับนี่ครับผม เป็นทัวร์ทัศนศึกษานะครับผมวันนี้นะครับ มาที่สถานีกลาง กรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองนะครับผม จะเป็น ชาวจีนนะครับนี่ครับ ครับผม ทัวร์ใหญ่นะครับผมนี่ครับ เขาก็จะไปเอ่อรวมตัวตรงฝั่งนั้นนะครับผมนะ ไปรวมตัวตรงฝั่งนั้นนะครับเยอะนะครับผมนะฝั่งนั้นนี่ครับ น่าจะเดิน น่าจะเดินทางไปเอ่อ เขาเรียกภาคอะไรครับผมภาคเหนือนะครับ นะครับคุณครูก็ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมนะครับนี่ครับ ทัวร์ใหญ่จริงๆนะครับผมเป็นทัวร์ของน้องๆนะครับผมนะมาทัศนศึกษาที่เมืองไทยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ เดินทางไปไหนอันนี้ต้อมก็ไม่เคยเดินทาง ขึ้นตรงชานชาลานี้มาก่อนนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเดินทางไปไหนนะครับ ก็จะไปโอ้อุบลเด่นไซหนองคายก็ได้นะครับผม โอ้ นี่ครับผมผู้ โดยสารนะครับผมที่มารอ ขึ้นรถไฟกันนะครับ จะเป็นรถไฟทางไกลนะครับผม ชานชาลาที่หนึ่งแล้วก็สามสี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าด้วยครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นคนไทยซะมากกว่านะครับผมนะตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับผม เมื่อกี้นี้ก็จะเป็น เพลงชาติไทยนะครับผมนะบรรเลงขึ้นมาโอ้ทุกคนแบบว่า ลุกขึ้นมายืนเกือบหมดทุกคนนะครับผมนะ คนไทยนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับผมนะวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนนะครับผมนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก็จะเต็มไปด้วยผู้โดยสารนะครับผมที่ ต้องการเดินทางนะครับผมกลับภูมิลำเนาแล้วก็ไปเที่ยวนะครับ นี่ครับผม เมื่อกี้นี่โอ้โหขนลุกเลยนะครับ คนไทยนี่สุดยอดจริงๆนะครับผมนะรักชาติรักศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเดินไปชมทัวร์ของ นักศึกษา มาจากต่างประเทศกันนะครับผม ต้อมบอกว่าเยอะจริงๆนะครับ มาจากต่างประเทศนะครับผม ร้านนี้นะครับ มากันเยอะจริงๆร้านที่ประตูที่เจ็ดนะครับผมนะ ประตูที่เจ็ดนี่มากันเยอะนะครับผมพ่อแม่เขาก็จะมาส่งนะครับผมนะส่งลูกขึ้นรถนะครับเดินทางด้วยรถไฟนะครับผมนะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับผม นี่นะครับผมนะ <laughs> จะเป็นประตู บี นะครับ รอขึ้นขบวนรถนะครับผมนะ นี่แหละครับผมนะ ก็จะมี ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับผมมาที่เป็นนักศึกษานะครับ นี่ครับ ชาวไทยก็เยอะนะครับผม ชาวไทยก็เยอะแล้วก็ชาวต่างชาติก็เยอะนะครับผมเดินทางด้วยรถไฟนะครับ เยอะจริงๆนะครับผมนะระดับ น่าจะถึงร้อยมั้งครับผมนะน่าจะถึงร้อยคนนะครับ ตรงจุดนั้นยิ่งเยอะนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปครับผม นี่ครับ ก็จะมีชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ ครูอาจารย์ก็ดูแลอย่างดีนะครับผมนะ เดินทางด้วยรถไฟนะครับ นี่นะครับผมนะ เป็นทัวร์ทัศนศึกษานะครับ น่าจะทัวร์ทัศนศึกษานะครับผมนะ นี่ครับ เยอะจริงๆนะครับวันนี้นะ พ่อแม่เขาก็จะมาส่งนะครับผม เพื่อให้ลูกเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ นี่ครับผม จะมี อาจารย์ ชาวต่างชาติก็มีนะครับผมนะชาวไทยก็มีนะครับ น่าจะเป็น ทัวร์ทัศนศึกษาแน่นอนนะครับผม ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนแบบว่าดูว่าเป็น ทัวร์ทัศนศึกษาของโรงเรียนไหนหรือว่าไม่ใช่ทัวร์ทัศนศึกษาก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมนะต้อมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอดีเดินมาก็เห็นคนเต็มเลยครับผมนะ ก็จะมีครูอาจารย์เช็คชื่อแต่ละคนแต่ละคนนะครับผม เพื่อ กันไม่ให้หลงลืมนะครับผมนะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อก็ฝากพี่ที่ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจต้อมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ